ตกค่ำแลงมาเสียงเขียดจะหน้าห้องสนั่นเลยป้าลุงทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขูสุคน เบิ่งท้องฟ้าก็สีครึมๆอยู่ได้ป้าลุงเอ้ยทางนี้ ครึมๆบรรยากาศ นั่งลูก สองสาวกะบ่ได้มามื้อนี้ ตอนแรกมื้อนี้บ่ได้มาพังเบิ่งมื้ออื่น นอนนำแม่ และน้องเนยน้องอาชาอยู่นำแม่อยู่บ้านสีสว่าง น้อง ไป เมื่อบ้านแล้วเมื่อบ้านสีสว่างแล้วน้องเนยน้องนัชชา เหลือแต่พระเอกน้อยเฮานี่แหล้วจับไม้จับตอกอยู่เบิ่งไม้คือแหลมแท้เบิ่งเบิ่ง ป้าไว้นี่ก่อน เบิ่งสบายดีปะลุงรอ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 เฮ็ดดีๆรอรอเร็ว เร็ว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 ใส่เฮือนงามห้ามได้สิให้ป้าลุงเบิ่งดู นี่ยังบ่ทันได้แล้วครัวก็ยังบ่ทันได้แล้ว มาแล้วเบิดผู้ใดพี่น้องเอ้ยคอยเก็บคอยกวาดนี่ก็กระซ้ามันสร้างหอยยังสิได้มาเฮ็ดอยู่ มาอันยังก็ยังเต็มที่เลย มาแล้วทั่วพุ่นแล้วเราก็จัดระบบระเบียบใหม่ เก็บบักแข้งก่อนพี่น้องเอ้ยพอดีซื้อมาม่าแกงเขียวหวานมามื้อนี้ กินง่ายๆ ใช่ลูก อันนี้ก็พื้นก็เอาไว้ลงเตาเดี๋ยว จะเอาใส่รถไถไปมื้อใดบ่ดาวมื้อนี้บ่ดาวเพิ่นไปใส่เบ็ดกบก็เลยบ่ว่าง ใส่รถไถ ไว้ลงเตาพื้นก็ได้ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง ไว้ถมเตา ถมเตาถ่าน เก็บบักแข้งกันเด้อบ่ลุงเอ้ยนี่บักแข้งเขาก็หลายหลาย ฝั่งใดห้องมะเขือพวง มาม่าแกงเขียวหวานมึงดูสักบาท บ่ได้กินเส้นหลายมื้อแล้ว อย่าเก็บได้ฮะไม่บ่แดงไผ่ได้ลูก เอาสำได้สำหนึ่งนี่แหละ หาอยากได้บ่ กินกับป่นก็แซ่บ อันนี้ก็ ใบโหระพา ไปลุงฟังเงินเสียงกบเสียงเขียดห้องเด้อเสียงสนั่นเลย โอ้เก็บให้แม่บ่มามามาขอบใจเด้อ เออใส่สำนีกับพ่อและถ้วยหนึ่ง ใส่ลายกับบ่แซ่บ มามาอย่าเฮ็ดอันนั้นนะทิมทิมใบมันบ่เอาอันนี้มันคนละใบมา มาอาบน้ำแล้วแหละปะ ปะมาต้มปะ ต้มแกงเขียวหวานเนาะ แล้วแล้วไปลุงเอ้ยดกอยู่ เก็บเอา ดึง พอ ปะ พอแล้วลูกเออแม่ได้แล้วขอบใจเด้อ คนรอ กบเสียงเขียดฮ้องสนั่นลงทุ่งนา ปูปลากะเกือแล้ว ยุบๆอยู่หนองพู้น ปะ พี่น้องว่าใต้เถียงนานี่คือฮกแท้ มันคาปูนกับคารถนี่แหละป้าลุงเอ้ย คากระสอบถ่านแน่ คาพวกจักรดูดนอกดูดน้ำ ดอกไม้งามบ่ บัดแล้วบ่อนนี้จั่งจัดบ่อนไว้ของใหม่ อย่าไปดึงมันดอกไม้นะ งามบ่ งามบ่ ให้แม่บ่ ขอบใจเด้อ ไปทางใดบัดนี้ ไปไส ไปโซลาร์เซลล์นะ ยังบ่ทันได้ฮุ่งลูก บ่ทันฮอดเวลามัน โอ้ย เอื้อยบ่อยู่ ทำหน้าที่แทนเอื้อย จิบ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  จิบจิบจิบ จิบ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  อ่ะ จับลูก จับ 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 จิบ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  จิบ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  จิบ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  จิบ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  จับไก่ติ๊กที่แม่มันตายห่าแหละป้าลุงเอ้ย แม่มันตายปะ ก็เลยเป็นไก่ติ๊ก อ่ะ จิบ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  อ่ะ ลูกจับมัน ตัวสีดำๆ มันจับมัน อะไรเลย สองโตฮะ อีกสองโต จิบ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  จิบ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  จิบจิบ มาทำอะไรทางหน้าติลูก พี้ ทางพี้ จิบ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  ปกติเอื้อยจับ เอาแม่
อันนี้เขาจับบ่ได้
เพิ่นเป็นผู้ปล่อยบ่ เอ้า พามาใส่ พาปกมัน เก่งเก่งเก่ง ทำหน้าที่แทนเอื้อย โอ้ มาหามนี่เนาะ เก่งอีหลี ขี้ไก่ลูก มีแต่เอื้อยพาจับแต่ละมื้อ บาดนี้เอื้อยบ่อยู่ เอาไปย่อกระถังเองล่ะเนาะแม่ ไปย่อมากระถังนะ บ่ห้ามสิจับไก่
แม่ไปหาใส่ก่อน
แม่บ่ได้บอกดอก
แล่นไปเอง
แล่นไปยกเอง เออ จะแม่นฮู้จัก
จักความเฮ้ย
ไปย่อถังมาแต่อึแต่แอะหมอก็ได้ มาเด้อ มาเด้อ แม่ฮ้อง เพิ่นว่า ไปย่อถังไก่มา ฮู้เรื่องไปเบิดทุกอย่าง เบิ่งจากการกระทำของเอื้อย เอื้อยพาเฮ็ด เอื้อยบ่อยู่ก็จับคือเก่า เพิ่นก็
แม่บ่เห็นไก่
เก่งลูกเก่ง
ไปไกลนี้น่ะ
มาแล้วป้าลุงเอ้ยสองสาวเพิ่นก็มาแล้วมาฮอดแล้ว
ผู้ใหญ่ไปนำเอาเลย
พ่อใหญ่อ้อยไปนำมาส่งฮอดเถียงโอ้คิดว่าน้องเนยไปนอนนำแม่แล้วเว้าไปกับป้าลุง บ่เห็นมา ไปกินเพอบ่ บ่กินบ่ข้าว
ไม่
เธอกับบุบสนะมันหลายพุท
อืม
มาดูนะ
ไหล
เดี๋ยวนี้
กินหลาย
ไหล
คือมาเกาะอาหารดีแท้
เขาสีสว่าง
ดีไว้มา
บีไว้ให้มันหน่อยนะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีด้วยเนาะ
ไปแล้วหูจักมาบ่แม่นไปแล้วมาจนมืดจนพ่อใหญ่อ้อยไปนำ ก้าวผูกใกล้สิผูกงัวก็มาแล้วเฮ้ย ไปแล้วก็มาหูจักทางมา ผมไปจนมืด
ใหญ่
มาม่าแกงเขียวหวาน มันบ่เขียวสับปะรุยใส่สองห่อ
ระหว่างเรียง
ซื้อมานั่งกินอยู่ครัวไปละปะลุง
แม่นะมันเกลือ กินมาตั้งเรียงระหว่างเนี่ย
ใหญ่นะ
แม่ก็ไป เลี้ยง เลี้ยง
โอ้ยบอกเนื้อนะ สีแดง
สองคน
ไก่นะ
กินมาม่าเลยนะ
ไอ้ยังขนมเนี่ย พาไป
แม่ ให้ที่หนึ่งวะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ที่หนึ่ง
ยามพระเอกคุบอันถ้วยมาม่าฮ้อนๆก็เลยมาหลีกินอยู่พี่อยู่ครัว เอาข้าวพ่อน้องดีต้องหายอันซื้อน้ำพ่อน้องดีอะไรปะลุง มีหน่วยหนึงพ่อน้องดีต้องหายนี่ เขาจะเป็นสี่หน่วย เอาข้าวหา
เอออ้าวที่ถึงนี่นะ ครับเขาจะนกเหรอ นะถึงที่เขาไก่อาบน้ำปวดนะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เบื่อเปิดนะพัดลมนะ
เดี๋ยวคน มาไหม มีสิ่งใหญ่จะได้หลาย เอาเรือลง พอที่นั่นไง
ไม่ชอบปลูกขยายบ่เลย ปลูกขยายดีบ่
แล้วก็ตกใจว่ะ เอาขึ้นแล้วว่ะ
หืม
ตำรวจขึ้นมา
ทำตัวมือนะ คือว่าอะไร
พ่อใหญ่อ่อยมาส่งหอบไซส์ฉันหน่อย
อันเนี้ยไม่ใช่อันนี้แหละ
เล็กน้อยนะกินมาแล้วเด้อบ่ลุงเอ้ยกินเฟอกินเกี๊ยวน้ำแม่เพิ่น
โอ้ยดอกคือ
แม่ยากับบ่ได้เพิ่นกินข้าวเฮามากินเส้นก็เลยมาต้มมาม่ากินดีกว่า
มามามา กินได้ลงไหม มาลงมาลง อ้ำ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 
อันนี้ก็กระทั่ง กระเทียมกับหอม
เอาไปได้เงินก่อนอยู่คนเดียว
หัวหอมบัว
มันจะไปกินอย่างเดียว
อีแม่นก่อนแหละ แม่นก่อนแม่บอกนี่ได้ก็บ่ฮู้
ป้อนมาอีกก็ได้ มาป้อนแล้ว
ไม่กินละ
อืม ปาดติดเลย
อย่าติ๊ก
อืมมันเรื่องใหญ่นี่ ตัวใหญ่มันก็ตายเมื่อหันเด้
ไปหาเมื่อ
ตัวใหญ่ก็
แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่มันได้ พอถึงชาโม
เสียงเขียดเสียงกบห้องสนั่นเด้ออยู่เถียงนาได้ยินแต่เสียงเขียดเสียงกบ
พอปลาโมมัน
กินเหรอ
น้องหลีก็เข้ามานอนบ้านน้ำยายน้องหลีก็
อืมไหนนะ ปลาคนไหนหนึ่งเนาะ เอาใหม่ก็ได้ลูกอูปลาก็น่ะ
มาเอาแม่เนยมาให้แม่เฒ่าเนี่ย
มาให้เท่าในหมอ น้ำพันหน้าเหรอ ลูกแก้มมันคนมาบ่ มาสวยตั้งมาให้เท่าแน่
โทรศัพท์แต่ในกระลัง วันจะสากันแล้ว
สวยแล้วสีเขียวน่ะ
สวยหน่อยเนี่ยสวยหน่อย
จะหาวะ
ไปเท่าหาสอง
กินจนเบิดเลย
เอาถั่วหาสิพัน
เออตัวข้าหาวะ
นี่
จะไปกินสองคนนะ กินบ่เบิดซ้ำบ่
หลาย
บ้านนั้น บ้านชีสว่างกับบ้านอันโศกบ้าน นาเฮปังไผแซ่บ
กินสองตอน
ว่าจะไปกิน
กับ
น้ำเหรอ
อันนี้ก็ ตั้งกับบุคักก็จะกินอะไรกินบุคัก
อืม อืม หาย มันเป็นยังบ่งามบ่
มันว่าแต่ว่าเจียงแต่ว่ามีแต่ตั้งกิน กินแล้วกินตรงนั้น
โอ้ลูกแม่
ปลา
นี่แต่จ้างไม่ต้องมากินดอก
จ้างไรลูก
ไปอีกแล้วนั่น
ไม่จำก่อน
เราจะรับตามมัน
อยากปลา
ปลาปลา
ปลา อยากกินเขาปลาบ่ไปปลา
ได้
ไว้ไว้
ปลาใหญ่กว่าท้อง
จะรับตาอยู่รับตา
กินปลาแบบนี้
รับตาได้แบบ
กินปลาแบบนี้ ปลา
เบิ่งพระเอกหน่อยเพิ่นปะลุงเอ้ย
บ่
สองสาวกับเบิ่ง หนังเบิ่งละคร เห็นแล้วบ่เนย เห็นแล้วโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวยุ่งกินแล้วมันยุ่งกินมัน นี่ตรงนี้คือยังกิน
ไร
ยุ่งร้ายมื้อนี้
มันไข่ใหม่
อย่างอยู่เราให้บ่มี
แล้วก็มานั่งข้างนอกเลย
เนยกับชาอาบน้ำอยู่ไส
อยู่ไปสว่างเย็นเย็น
เนยมาพี่
คุณหมอบอกแล้วคุณ
เนยมา
หึ
หมอแหล่ไปฉี่อยู่ไห้คุณน้ำอยู่ซ้ายหมอพุ่น
อาบน้ำอยู่ไสหูจักโลด
ไปอาบน้ำเอ้ยเนยอาบน้ำอยู่นี่บ่
เป็นปลา
เอ้ยเนยอาบน้ำอยู่นี่ ไปอาบน้ำอยู่นี่ไปสิดู ไปอาบอยู่นี่น้ำนะ
บอกไอ้เนยรู้ไผจับไก่บ่สิ ไผจับไก่ อามจับไก่แทนเอ้ยเนยบ่ บ่ลูก
มามาเกินงับมา
ไปแพงกันเด้อไปแพงกันกับเนยเด้อ
มางับมา
น้องเดี๋ยวบ่มีหมู่เล่น
งับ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 
มางามก็เอ้ย
งับเด้อ
อื้อหือว่าซั่น
งับเด้อ
งามก็เอ้ยเนยเร็ว
มาเด้อมางับเด้อ บ่บังมีเด้อบังมีเด้อนี่มีเห็นบ่
ไปส่งเอหลีแต่ยังน้อยได้นี่ <laughs> ไปเสือเอหลีอีก
เออมี
โดมาบัดนี้ไปซักลายผู้ เต็มขาโอ้ยห้ามไว้ตกเลยลูก
เบิ่งนี่ท่านหน่อยเบิ่ง
ยุงก็หลายหลายไปลูกเอ้ย
ไปซักไหนได้อะ
สร้างได้ซักคืองามแท้บ่
ชักเอง
ซักเอง
สีลาย สีลายนี่ฮะแน่
แซ่บ
ลาย
บอกกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม